รู้จักขีปนาวุธ PHL-03 หลังกองทัพไทยสั่งเฝ้าระวัง เพราะยิงได้ไกลถึง 130 กิโลเมตร เมื่อไม่นานมานี้เราอาจได้รับการแจ้งเตือนจากกองทัพไทยว่ากัมพูชาอาจมีการใช้ระบบขีปนาวุธ PHL-03 ซึ่งมีพิสัยยิงระยะไกลถึง 130 กิโลเมตร หวังโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ของไทย กองทัพจึงได้เตรียมแผนป้องกันและตอบโต้ตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนชาวไทย แล้วขีปนาวุธ PHL-03 คืออะไร ขีปนาวุธ PHL-03 เป็นระบบปล่อยจรวดพิสัยไกล หรือ MLRS ขนาด 300 มิลลิเมตร ผลิตโดยประเทศจีน สามารถยิงขีปนาวุธหลายลูกได้ในครั้งเดียวในระยะไกลถึง 130 กิโลเมตร จากตำแหน่งที่ตั้ง ตัวระบบติดตั้งบนรถบรรทุกแบบ 8x8 ซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับใช้ในทางทหาร มีจำนวนลำกล้องทั้งสิ้น 12 ท่อ มีขนาดน้ำหนักโดยรวมทั้งสิ้น 43 ตัน ขีปนาวุธ PHL-03 ได้รับแรงบันดาลใจมาจากขีปนาวุธของสหภาพโซเวียตที่ชื่อว่า BM-30 Smerch MRL ซึ่งนำแนวคิดหลักการทำงานและรูปร่างหน้าตาของขีปนาวุธจากโซเวียตมาเป็นต้นแบบ ข้อมูลจากเว็บไซต์ โอดิน ซึ่งเป็นระบบสารสนเทศของรัฐบาลสหรัฐอเมริการะบุว่า ขีปนาวุธ PHL-03 สามารถทำลายที่หมายทางยุทธศาสตร์และที่ตั้งกำลังทางทหาร PHL-03 ประจำการครั้งแรกในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเมื่อปี 2004 และมีกระจายอยู่ตามประเทศกัมพูชา เอธิโอเปีย โมร็อกโก และแทนซาเนีย ทั้งนี้กองทัพได้ออกมาแจ้งเตือนข่าวสารต่อสาธารณชน ให้เฝ้าระวังขีปนาวุธ PHL-03 จากการถูกโจมตีที่ไม่พึงประสงค์นี้ พร้อมยืนยันว่ากองทัพได้เตรียมการรองรับสถานการณ์ในการปฏิบัติตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง และมีเครื่องมือในการทำลายขีปนาวุธชนิดนี้ นอกจากนี้ทางกองทัพขอให้ประชาชนไม่ตื่นตระหนก และติดตามการแจ้งเตือนจากทางการ